จูนภรรยาหนุ่มกะลาชนะคดีสาวมือที่ 3 คู่กรณีต้องชดใช้เงินพร้อมดอกเบี้ย หลายคนต่างพากันจับตามองคดีของสาวจูนเพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องดังหนุ่มกะลา หลังจากที่เธอได้ยื่นฟ้องสาวมือที่ 30 ล้านบาท ล่าสุดทนายชัยพัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าคำพิพากษาวันนี้โดยให้เหตุผลสรุปรวมๆได้ว่า 1. ประเด็นว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่ เหตุผลคือมีโจทก์เบิกความพร้อมพยานเอกสารที่เป็นภาพถ่าย รวมถึงคลิปวิดีโอ ที่จำเลยกับสามีโจทก์แสดงต่อคนทั่วไป มีการไปเที่ยวด้วยกัน มีการไปเลือกซื้อสินค้ารวมถึงจำเลยเคยพูดกับพี่สาวของจำเลย รับว่าคบหากับสามีโจทก์มาแล้ว 2 ปี จึงรับฟังได้ว่าจำเลยแสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์อันทำให้โจทก์มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1523 วรรค 2 ประเด็นเรื่องค่าเสียหาย เหตุผลคือโจทก์สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีและประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท โจทก์กับสามีโจทก์มีการแต่งงานตามประเพณี มีสินสอด 1 ล้านบาท ในการแต่งงาน มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ทั้งก่อนเกิดเหตุครอบครัวของโจทก์มีความสุขดี แต่ต่อมาทำให้ครอบครัวแตกแยก ขาดความรักความอบอุ่น ถึงขั้นต้องรักษาพยาบาล เมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการนี้แล้ว จึงกำหนดค่าทดแทนให้จำเลยชำระแก่โจทก์เป็นเงินจำนวน 4 ล้านบาท พร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย ผมสรุปได้เท่านี้ เพราะต้องคัดคำพิพากษาฉบับเต็มอีกครั้งครับ เรื่องนี้เป็นวิทยาทานให้แก่สังคมโดยรวมครับ ต่อไปก็รอดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์ตามสิทธิ์ของจำเลยหรือไม่นะครับ ถ้าถึงที่สุดเมื่อไรก็บังคับคดีตามกฎหมายต่อไป #ทนายพัฒน์ #ทนายเมียหลวง